สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอพามามูที่วัดมหาวงศ์นะคะ ปากน้ำนะ มากราบขอพรปู่ชีวกโกมารภัจจ์กันนะคะ ให้โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ ของตัวแม่หมอเองและทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสวดมนต์ขอพรจากปู่ชีวกโกมารภัจจ์กันค่ะ ขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อร้าย เชื้อไวรัสทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าเชื้อโควิด เชื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดและปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะ เรามาสวดมนต์กันนะคะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osathathibbamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komārapañco pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumāna homi. ข้าพเจ้านางทัชวรรณ พิสุทธิรัตน์ ขอตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้บูชาต่อองค์พระบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ ด้วยความเคารพบารมีบรมครูปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ให้บรรดาโรคภัยเวรที่เกิดขึ้นในร่างกาย โรคร้ายภัยเวรที่เกิดขึ้นในจิตใจ ที่ทำให้เป็นทุกข์กายทุกข์ใจแก่ข้าพเจ้า จงมลายหายสิ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ Siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ siddhi lābho jayo niccaṃ bhavatu sabbadā.
ให้ทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อไวรัสทั้งหลาย แคล้วคลาดและปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ